ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเรื่อยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้น ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราอยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์